สวัสดีครับแม่ขอบคุณ วี เจ ตั้มและ วี เจ กวางด้วยนะครับเอาละฮะตอนนี้คุณผู้ชมครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลบางโพนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยฮะว่าเราจะมาบุกกองละครของ DJ แมนกันนะฮะมาดูกันซิว่าวาเลนไทน์นี้นะครับ DJ แมนเนี่ยเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ใบเตย อาร์ สยามบ้างหรือมีอะไรจะพูดถึงน้องใบเตยบ้าง <laughs> เราจะได้รู้กันนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตามผมไปเลยดีกว่าครับมา ไป ปั๊บถึงแล้วชั้นห้าตามมาตามมา พี่เห็นดีเจแมนไหมครับดีเจแมน ดีเจแมนเห็นไหมฮะ ข้างในข้างในนะครับตามมาครับคุณผู้ชม อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะมันปาอุ๊ยเจอแล้ว สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม
ดีเจแมนนะฮะโอ้ตัวอันนี้นี่ใครแฟนใหม่เหรอฮะ
ครับผม อ่ะไอ้กิ๊กครับผม
อ๋อกิ๊กเหรอ
อันนี้ผู้จัดการผมกระเทยพายกุมารครับผม
โอ้กิ๊กหน้าตาดีจังเลยเดี๋ยวขอขอขอนั่งคุยกับดีเจแมนสวัสดีครับผม
ครับผม เออสวัสดีครับ
นี่ผมตามหานี่มากองละคร
ครับผม
ใช่ไหมนี่ช่วงวาเลนไทน์พอดีอยากจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับความรัก
นี่ผมติดตามพี่มานานแล้วนะ
จริงหรือเปล่า
นั่นเน็กปะครับ
นะ
<laughs> คล้ายๆ
จ๊อบจี้จ๊อบจี้ครับผม
จอบจี้จอบจี้ครับ
ครับผม
สบายดี
สบายดีทีวี
โอเคโอเคไม่ผมถามว่าสบายดีไหม
ครับผมนี่ สบายดีด้วยครับผม
โอเคโอเคครับผม
ครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องอยากคุยเรื่องความรักหน่อย
ครับ ความรัก
ใช่ช่วงวาเลนไทน์
อ๋อครับผมเทศกาล
แต่ว่านี่เห็นเขาถ่ายละครกันอยู่คุณแมนถ่ายเสร็จยังครับเนี่ย
ครับ อ่าใกล้แล้วฮะใกล้แล้วเหลืออีกซีนหนึ่ง
ใกล้แล้ว เหลืออีกซีนหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่า
ครับผม โอเค
ดีไหมดีไหมอ่ะไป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 
ได้ครับ อ่ะไปครับครับ
มาเออมามานี่ดีกว่าพี่แมน
ครับผมนะ
นั่งคุยสบายๆ
private private
private นะฮะนี่ตอนนี้ก็ดึงตัวพี่แมนนี่มาจากกองละครเรียบร้อย
ครับผม ครับ
มานั่งคุยกันนะฮะอย่างที่บอกพี่แมน
ครับ อือหือ
ช่วงวาเลนไทน์ก็ต้องพูดถึงเรื่องความรัก
ครับ
หลายคนก็รู้กันดีว่าพี่แมนคบกับ
ไม่รู้
<laughs> ใบเตย อาร์ สยามสินะฮะนี่หลายคนอยากจะรู้นะรวมถึงผมด้วย
ครับผมครับผม อืม ครับ
พี่แมนกับใบเตยนี่เจอกันครั้งแรกเจอได้ยังไงครับ
คือต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนใบเตยเนี่ยเจอกันแบบแปลกมากเป็นสาวคนแรกที่เจอกันในโซเชียลนะ
อ่า อื
แล้วตอนนั้นเนี่ยเรื่อยๆแล้วก็เอ๊ะเราไปเจอรูปเขาเนี่ย
มก็เล่นไปเรื่อยอ่า
เราก็ไปแซวก่อน
ครับ อ่า
ตอนนั้นต้องบอกตรงเลยนะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นเป็นใบเตย อาร์ สยามยัง
อย่างอย่างอ่ะเป็นแล้วเป็นแล้วแต่ว่าไม่มีแน่นอกก็ไปกดไลค์แล้วก็เหมือนกับคอมเมนต์ไปแซวว่านี่นี่กางเกงหรือชุดว่ายน้ำครับ
ยัง
แค่นั้นเองแค่นั้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นน้องเขาก็มาไลค์เราเรื่อยๆแล้ว
อ๋ออ่า อืม
ก็พี่แมนก็จะมาเม้นคอมเมนต์ใน ไอ จี แบบหลายๆรูปติดกันเมื่อประมาณรูปที่ สามสี่ ปีที่แล้วอ๋อ
อื ม
ใช่ก็เม้นติดกันตลอดเราก็แบบเอ๊ะอีดีเจนี่ใครเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปดูก็แบบเฮ้ย
อ่า
ทำไมดีเจแบบมีหน้าตาดีด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ยมันก็ไปเจอจังหวะรายการรายการหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นรายการดังมากน้องใบเตยเนี่ย
ใบเตยไปออก
ใช่แล้วร้องร้องเพลงร้องเพลง สากล
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขาร้องเพลงนี้ได้แบบได้เพราะมากอ่ะ
อืม
เราเลยรู้สึกว่าเออนี่มันนักร้องลูกทุ่งเหรอเนี่ย
อ่า
ทำไมร้องเพลงสากลได้แบบนี้
แต่ต้องยอมรับนะว่าใบเตยนี่ร้องเพลงได้หลายแนวมากนะ
ใช่ก็กดไลค์กันมาจนนางนะฮะนางก็มาคอมเมนต์บอกว่าขอไลน์พี่หน่อยได้ไหมคะ
ฮะ อืม
จะให้พี่ไปเล่นมิวสิกวิดีโอ
แป๊บเดียวประมาณไม่ถึงนาทีอ่ะก็แบบว่าไลน์ไลน์เด้งกลับมาเลย
อืม จริงปะเนี่ย
ใช่
ไม่ถึงนาทีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไวเหมือนกันนะเราอะไวเหมือนกันนะอืมไล่กลับมาคุยอะไรกันตอนนั้น
<laughs> ก็หนูก็บอกหนูก็คุยไปเต็มที่เลยว่าพี่คะพอดีแบบว่าหนูน้องใบเตยนะอะไรเงี้ยหนูอยากติดต่อให้พี่มาเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงนี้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 อะไรอย่างเงี้ยเออแบบพี่จะคิดค่าตัวยังไงแล้วพี่สะดวกมาไหมแบบมันเป็นเพลงลูกทุ่งนะอะไรเงี้ยเราก็อธิบายไปหมดทุกอย่าง
อืมอืมอืม เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ผมก็ตอบไปในไลน์แกล้งๆนะเฮ้ยเพลงนี้พี่เล่นเป็นขี้เหรอเช็ดเช็ดแล้วสิ
อืม อ๋อเช็ดแล้วทิ้งไงเหมือนเช็ดแล้วทิ้ง
อ่าอ่าอ่า เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตอนนั้นเราติดธุระด้วยก็เป็นอันว่าเราไม่ได้ไปร่วมงานกับเขาก็ได้คุยไปคุยมาก็ขอเบอร์จนมีความสัมพันธ์มาถึงปัจจุบันเนี้ย
อืม ไม่ได้ไปเล่น อันนี้คือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
แล้วจุดที่แบบ มาคบกันเนี่ยแบบตัดสินใจเป็นแฟนกันเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนั้น
จุดมันไม่มีจุดที่ตัดสินใจเป็นแฟนนะคะ
อืม
ก็ก็แค่คุยกันได้สักสองสามเดือนน่ะ
อืม
โอ้แล้วก็กลายเป็นแบบกลายเป็นแบบก็รู้เลยว่าว่าคลิกกันว่าโอเค
อืม
ว่าคุยกันรู้เรื่องว่าแบบเขาชอบเราเราก็ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
พี่แมนก็แบบมารับมาส่งตลอดมาเจอคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นแบบ
อืม
จนเรื่อยๆมาเรียงเรียง
ใบเตยนี่ใช่สเปคดีเจแมนไหม
ผมจะบอกเลยผู้ชายทุกคนเราด้วยเนี่ยเราผ่านมาสเปคเนี่ยยิ่งโตมันยิ่งหายไป
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวถามสเปคตอนแรกก่อนสเปคเป็นยังไงในใจ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ครับผม
ลูกครึ่งนะ
อ่าลูกครึ่งสูงนางแบบ
อืม สูงนางแบบ
ครับผมประมาณนั้นเลย
ซึ่ง ไม่ใช่ใบเตยเลยนะ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยอ่ะ
มาเป็นสตอเลยครับสั้น
เออ เอาแล้วไม่ใช่สเปคที่เราคิดไว้
ๆ คืออย่างนี้
แล้วทำไม
คนที่อยู่กับเราเนี่ย
อืม
ต้องเข้าใจเราด้วย
อืม
ต้องเข้าใจ activity เราด้วย
อืม
ต้องเข้าใจถึงนิสัยเราต้องเข้ากับพ่อแม่เราได้ด้วยอันนี้สำคัญมากๆ
อืม สำคัญสำคัญ
ซึ่งนางมีหมด
อืม
ครับผม
เป็นยังไง
ไม่หรอกก็ต้องมีบางส่วนที่ใช่สเปคนะคะแล้วก็บางส่วนที่แบบเฮ้ยอาจจะแบบ ต้องแบบพัฒนาอะไรเงี้ยคือความจริง
อืม
ที่ชอบพี่แมนเหรอก็คือก็คือตามชื่อเลยอะชอบผู้ชายที่ที่มีความเป็นผู้ชาย
อืม อื
มากๆเลยเราจะไม่เราจะไม่ชอบผู้ชายที่แบบขาวตี๋ปากแดงใส่แว่นเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลย
ม อืม เขาเป็นคนเซอร์เซอร์ไหม
ซกมกก็ได้ค่ะจะพูดว่าซกมกก็ได้
ซกมกเลยเหรอ คือน้ำไม่ค่อยอาบเนี่ยเหรอ
<laughs> ประมาณนั้นแต่ว่า
คือด้วยความเป็นผู้ชายก็แบบลุยๆถูกต้องป่ะ
ใช่เลยลุยจะจะไม่สำอางไม่มีเครื่องสำอางใดๆในชีวิตไม่เคยมีครีมทาหน้าไม่มีอะไรเลยอ่ะเป็นผู้ชายืมาก
อ ม เอาแหละนะฮะตอนนี้เราก็ได้รู้กันแล้วว่าจุดเริ่มต้นเป็นยังไงคบกันได้ยังไงนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าเรามีอะไรสนุกสนุกนะฮะมาเล่นกันดีกว่า
ครับ เล่นอะไรอ่ะ
เอ้า
บ้า
ไม่ใช่
พูดเตี้ย
อยากจะรู้ไงว่าดีเจแมนกับใบเตยเนี่ย
โอเค ครับ
รู้ใจกันขนาดไหน
ได้ครับ
ช่วงหน้าครับผม พามพามพา
ว่าไงครับโห
งครับผมกลับมาช่วงนี้คุณเป็นใครครับเนี่ย
ครับผมถอดแว่นครับผม
อ๋อถอดแว่นผมจำไม่ได้ครับผม
ครับผมอืม
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่า DJ แมนรู้ใจใบเตยอาร์สยามขนาดไหน
ครับ ได้เลย
คุณกล้าหรือเปล่าคุณกล้าหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยกล้า
สบายดีทีวีนี่คือออกทั่วประเทศนะครับถ้าคุณตอบไก่กาอะไรเรียกคุณตอบผิด
อ๋อครับ ก็คือแย่เลย
คุณอายนะครับผม
ก็เดี๋ยวต้องลองดูลองดูลองดู
อ่าโอเคคำถามแรกผมขอถาม
ครับ
DJ แมนว่า คุณคิดว่าใบเตยอาร์สยาม ชอบกินอะไร มากที่สุดครับ
ใส่แว่นก่อนนะ
ใส่แว่น เอาโอ้ยตายแล้วตุ๊กนี้ไม่เคยเห็น
ขอเล่นขอเล่นไม่ได้เล่นนานแล้วไงเออเออเออ
เอาละครับผม ผมมี choice ให้เอาไหมเอาไหมเอา
ครับผม
choice ไหม
ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ยรู้ใจอยู่แล้วถ้าจะบอกว่าสุภาพสตรีที่ผมรู้จักมาสี่ปีเนี่ยแล้วผมต้องมาใช้ช้อยเนี่ย
ไม่เอาเหรอ อืม โอ้ย
มันก็จะเป็นรายการที่ธรรมดามากนะครับผมก็เลยต้องตอบ
แหม ผมอยากให้คุณตอบผิดมากเลยครับคุณแม่
ใช่ไหมฮะ
ไม่อยากให้คุณตอบผิด
ผมก็กลัวเหมือนกันฮะ
คนรอสมน้ำหน้าคุณอยู่
แรกๆเนี่ยรู้จักกันนางเป็นคนกินอะไรที่ยากมาก
อ่า
แต่ว่า simple มากก็คือนางเนี่ยจะชอบกินเนี่ยส้มตำปูปลาร้า
อ่า
นะครับแล้วก็ข้าวกล่อง
อืม
มาม่า
อืม
แต่พอรู้จักผมเนี่ย
ครับ
ผมบอกว่าชีวิตเนี้ยเนี่ยมันสั้นนัก
อ่า
พอ รู้จักอะไรแล้วเหมือนผมชอบพาเขาไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดหรือทุกที่เนี่ย
อืม อืม
ต้องกินอะไรที่เป็นของของเป็น signature
signature เลย
ถูกต้องแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมหันเหให้นางกินอาหารญี่ปุ่นบ้าง
อืม
แล้วผมฟันธงเลยว่าปัจจุบันเนี้ย
ครับ
นางชอบกินเนื้อย่างมากที่สุดครับ
เนื้อย่าง
เนื้อย่างไปว่าครับ
ตอบว่าเนื้อย่าง
ครับเนื้อย่าง
คุณมั่นใจนะครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เนื้อย่าง
ครับผม
เป็นคำตอบที่
ผมอยู่คุณปัญญาใช่ไหมครับปัญญาอ่อนครับผม
ผมปัญญาอ่อนครับ ผม เนื้อย่างถูกต้องครับผ
โหสุดยอดครับผม
มปรบมือครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับผมได้อะไรบ้างครับ
อะไรฮะ
ได้แค่
คุณได้ความภาคภูมิใจคุณไม่ต้องอายคนทั้งประเทศครับคุณแมน
เฮ้ยผม ผมไม่อยากได้ผมเติมน้ำมุงน้ำมันคือภาคภูมิใจทุกวันอยู่แล้วทำทำทุกวันอยู่แล้วครับผม
ครับผมแหมคุณก็รวยอยู่แล้วคุณจะมาต้องการอะไรอีก
สมพรปาก
แต่ว่าไปดูคำยืนยันจากใบเตยอาร์สยามดีกว่าว่าเป็นยังไงเชิญชมครับผม
จะตอบผิดนะเตี้ย
ถูกต้องค่ะ
เนื้อย่างนะฮะขอถามเหตุผลหน่อยทำไมใบเตยถึงชอบกินเนื้อย่าง
มันอร่อย
มันอร่อย
ไม่ว่าจะเป็นแบบย่างแบบไหน
อ่า
จะมีเดียมหรือจะสุกเลยอย่างเงี้ยมันอร่อยหมดเลยพี่จ๊อบเราก็เลยแบบโหชอบมาก
อื ม แต่แต่คือนอกจากเนื้อย่างเนี่ยคือปกติก็กินทุกอย่างใช่ไหม
กินอย่างอื่นหมดใช่ค่ะ
อย่างเห็นคุณเห็นดีเจแมนบอกส้มตำปูปลาร้าอะไรก็กินหมดเลย
กินหมดคือใบเตยใบเตยไม่มีอาหารอะไรที่ที่ไม่ไม่กินเลยไม่
อืมคำถามนี้ขอถามเลยว่ากิจกรรมยามว่างของดีเจแมนที่ชอบทำที่สุดนะคืออะไร
แต่ก่อนก็ชอบไปขับขี่ฮาร์เลย์กับเพื่อนๆ
อืม
ไปเล่นฟิตเนสไปซาวน่าฟิตเนสซาวน่า
ซาวน่า เป็นซาวน่าแบบไอ้พวกที่เกย์ไปอยู่รวมๆกันป่ะ
ใช่ใช่อะไร
<laughs>
ไม่อันนี้เขาจะมีแบบซาวน่าแบบ
เออ
แบบผู้ชายแบบโบราณโบราณอยู่แถวบ้านนาง
อ๋อ อืม
ใช่ค่ะ ด้วยความเพียรขึ้นของพี่แมนตอนนี้กิจกรรมอย่างอื่นนี่ทิ้งหมด กลายเป็นกิจต้องกิจกรรมนี้แน่ๆค่ะ
อืม ก็คือ
ส่องพระ
ส่องพระทำไมถึงคิดว่าเป็นอันนี้เกี่ยวกับที่เขาไปบวชมาไหม
อืม ก็เกี่ยวด้วยแล้วก็หนูก็แบบรู้สึกว่าเออ ช่วงนี้ก็
อืม
คลั่งไคล้กับการส่องพระมาก
อืมก็เรียกว่าส่องไปนี่ก็รู้เลยว่าเป็นพระ อะไรแบบไหน่
ใช
ฮะสรุปก็คือตอบว่าส่องพระ
ส่องพระ
เอาละฮะส่องพระเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้ดีเจแมนยืนยันดีกว่าว่าส่องพระเนี่ยทำไมถึงชอบเหลือเกินครับผมคุณนี่ลักษณะคุณนี่ส่องพระเหรอครับคุณแมน
คือคุณตาบทเรียนอย่างหนึ่งครับชื่อจูจี้ที่
จ๊อบจี้จ๊อบจี้โอ้คุยตั้งนาน
จ๊อบจี้จ๊อบจี้ไม่เห็นถามเยอะเหลือเกินไงมันจู้จี้
อ๋อจ๊อบจี้จ๊อบจี้
จ๊อบจี้
อืม
พอตั้งแต่ศึกเนี่ยผมค้นพบอะไรของผมบางอย่างนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้อะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
อืม
ที่กลับบ้านไปแล้วแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆ
อืม
นะครับแล้วก็ส่องพระที่เราเคยมีอยู่แล้วของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ฉะนั้นใบเตยสยามก็ตอบถูกว่าดีเจแมนชอบส่องพระนะครับ
ครับผมโอเค
เอาคำถามต่อไปผมจะถามคุณดีเจแมนนะครับ
ครับ ว่ามาเลย
มีพฤติกรรมแบบไหน ของคุณเนี่ยนะฮะที่ใบเตยสยามไม่ชอบมากที่สุด พฤติกรรมของคุณ
พฤติกรรมไม่ชอบใจร้อน
อืม
พูดไม่คิด
อ่า
มันมีหลายอย่างนะ
ครับผม
มันก็แตกย่อยไปส่วนมากจะเขาจะเป็นห่วงผมเรื่องที่ใจร้อนกับพูดไม่คิด แล้วก็ให้ใจคนอื่นเร็วเกินไป
อืม อืมสรุปก็คือตอบเรื่องของอารมณ์ร้อนแล้วก็ให้ใจคน
อ่า อ่าเร็วไปเร็วไปอะไรอย่างนี้
เร็วเกินไป ครับผม ตอบมาอย่างนี้นะครับ
ครับ
เป็นคำตอบที่ ดีๆคุณต้องลุ้นคุณต้องลุ้นคุณต้องร่วมมือด้วย
ลุ้นนี่ลุ้นอยู่อย่างนี้ลุ้นอยู่ถ้าลุ้นผม
ถูกต้องครับผม ถูกต้องเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้น้องใบเตยมายืนยันดีกว่า
ครับ ครับผม
ไปเลยครับใบเตย
เป็นคนแบบ มุทะลุอ่ะแล้วก็เป็นคนแบบว่าเจอคนเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยก็จะแบบให้ใจเขาก็จะแบบสนิทเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ โอ้สรุปแล้วนี่ตอบถูกเหมือนกันหมดเลยนะฮะก็ยืนยันว่าสองคนนี้นี่เป็นคู่รักกันจริงๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับใบเตย เยี่ยมยอดมากๆนะฮะอ้าวมาถึงช่วงท้ายเดี๋ยวจะให้ใบเตยเนี่ยพูดความรู้สึกอยากจะบอกอะไรกับดีเจแมนได้เลยนะแต่ว่าก่อนอื่นเราเนี่ยที่ไปคุยกับดีเจแมนมาเขาฝากความรู้สึกมาให้ใบเตยด้วยไปดูไหมพร้อมไหม
อยากดูมาก
อ่ะไปดูครับผม
วันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าใบเตยสยามนะครับ
ครับ
หนึ่งเดินมาด้วยตัวเองนะครับสองมาด้วยความสามารถ
อืม ครับ
สามกตัญญูนะครับสี่ จริงใจและรักในการทำงานสี่ข้อนี้เขามีของเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาลำบากมาตั้งแต่เด็ก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจงรักษาตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ก้าวต่อไปของเขาก็ผมขอให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ
อืม
นะครับแล้วก็รักษาสุขภาพนางจะเป็นคนที่ต่างจากผมอย่างหนึ่งผมเนี่ยเป็นอะไรนิดนึงเข้าโรงพยาบาลเลย
ครับ อืม
ครับนางจะปล่อยให้มันเลื้อรังเรื้อรังก่อนนะฮะหลายๆครั้งที่เขาต้องเข้าโรงพยาบาลเจ็บหนักๆใช่ผมเป็นคนที่ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อนเพราะผมเป็นคนรักสุขภาพก็ออกกำลังกายด้วย
อื ม แล้วคราวนี้เป็นจะเป็นหนักเลยใช่ไหม อืม ครับ อืม
แล้วก็กินอะไรที่มันเป็นประโยชน์ทำงานแล้วก็รัก ในสิ่งที่เขาทำแล้วก็รักนะฮะคนดูของเขา
ครับ
มาจากใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ฮะ
เวลาเขาทำบุญเยอะๆเนี่ยนะครับ ลง ไอ จี บ้างก็ได้นะครับลงแต่รูปเปรี้ยวๆสวยๆ
อืม อืม
เตยเป็นไอดอลของหลายๆคน
อืม
ก็อยากจะให้เตยเนี่ยทำอะไรทำดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอยากจะให้โพสต์บ้างอะไรบ้าง
ให้คนได้รู้บ้าง
ถูกต้องเพราะว่า
เป็นแบบอย่างเพื่อ
ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยผมก็เชื่อว่าคนเราจะไม่มีวันนี้ถูกต้องนะฮะประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพแค่นี้แหละครับที่เป็นห่วงไม่มีอะไรมาก
อืม จะไม่รู้อืม ครับ ครับผมอืมเป็นไงน้ำตาคลอคลอคืออะไรอ่ะปลาปลื้มเหรอ
ครับผม
เป็นไงบ้างได้ฟังความรู้สึกที่แมนอยากจะบอกกับเราแล้วเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ดีค่ะพี่แมนพูดยาวเลย
ดีนะ อืม เขาเป็นห่วงเป็นใยเรานะอืมคราวนี้ความรู้สึกที่เราอยากจะบอกดีเจแมนคืออะไรอ่ะเนื่องในวันแห่งความรักนะฮะเชิญได้เลย
ค่ะ ค่ะก็ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ Happy Valentine Day ก็เรียกว่าปีนี้ปีที่สี่ก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ติดขัดหรือหรือต้องมาปรับแก้ไขกันมาก เพราะว่าเราก็ได้แก้ไขกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วจากสามปีที่แล้วนะคะก็ก็ต้องขอบคุณมากอะไรที่แบบเสียสละเพื่อหนูแล้วก็ทำให้ใบเตยแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยอืมขอบคุณมากเลยค่ะขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ได้ได้เงินได้ทองดั่งที่หวังนะคะ
อืม อืมอ่านี่เป็นความรู้สึกที่อยากจะบอกกับดีเจแมนนะครับอ่ะมาถึงเรื่องผลงานดีกว่าอยากให้ใบเตยฝากผลงานหน่อยมีอะไรบ้างช่วงนี้
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะละครเรื่องใหม่นะคะทางช่องแปดค่ะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนกลางปีนี้ค่ะ
นะ อืมแต่จะเป็นเรื่องอะไรอุบไว้ก่อน
ค่ะ
นะฮะส่วนเรื่องเพลงก็เดี๋ยวก็จะมี
ส่วนเรื่องเพลงค่ะก็เร็วๆนี้เหมือนกันนะคะน่าจะแบบไล่เลี่ยกันยังไงก็ฝากด้วยซิงเกิลใหม่ก็เป็นใบเตย อาร์ สยามเหมือนเดิมนะคะ
อืมนะฮะแล้วก็แดนเซอร์ใบเตยก็ยังแซ่บเหมือนเดิม
<laughs> ใช่เหมือนเดิม
อ่าวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณนะฮะใบเตย อาร์ สยามนะครับรวมไปถึงขอบคุณดีเจแมนด้วยนะครับที่มาเปิดเผยเรื่องความรักนะต้องบอกว่าสองคนนี้แต่ที่ผมได้คลุกคลีพูดคุยและน่ารักจริงๆและเหมาะสมกันด้วยนะครับก็ขอมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะ
ขอบคุณค่ะ พี่จ๊อบขอบคุณค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะ
นะฮะครับผมอ่ะตอนนี้ส่งหน้าที่กลับไปให้กับ วี เจ ตั้มและ วี เจ กวางครับผม